สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันนะครับ สมาชิกท่านใดกำลังหารถทรงนี้ไว้ใช้งานนะครับ มาเช็คเลยครับ NISSAN TEANA นะครับ ตัวนี้ สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สภาพหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ลองชมลองเช็คนะครับ จัดทรงลงล้อมาให้สวยๆนะครับ สีดำดุแบบนี้นะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ราคาสดนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครจะตัดสดรีบโทรเจรจานะครับ ได้ทรงได้สภาพ แล้วก็คันนี้วิ่ง ไปประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ใครจะผ่อนก็เดือนละ หกพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ให้ หก ปี ลองชมลองเช็คดูนะครับ สนใจหาไว้ใช้งานมาทางนิสสันก็ดีงามนะครับ ลองเช็คนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ สภาพสวยๆนะครับ พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ ตัวนี้เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ มีแอร์หลังนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามไปดูรถตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านอีกทีนึงนะครับ เอาเป็นว่าชี้เป้าไว้เลยครับ ลองเช็คดูนะครับ สวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ถ้าเทียบกับค่ายใหญ่ราคาต่างกันประมาณหลายเท่าครับ แต่อันนี้ได้ปีได้สภาพนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้ครับ สวยสมบูรณ์ครับ ทรงหรูดูดีมีระดับนะครับ นิสสันนะครับ ถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของเทียน่านะครับ ตัวนี้สีดำครับ แล้วก็จัดทรงใส่ท่อคู่มาให้ด้วยครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ครับ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมแวะเข้าไปหาข้อมูลและหาเรื่องราวของการซ่อมบำรุงเผื่อไว้ก็ดีนะครับ ในแฟนคลับมีคนมาช่วยรีวิว มีคนมาช่วยแบ่งปันประสบการณ์จากใช้ใช้งานจริงแน่นอนนะครับ สีสวยทรงดีครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของสมาชิกแล้วครับ ว่าท่านชอบและสนใจหรือเปล่านะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ใครจะตัดสดก็โทรเจรจานะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม Push Start นะครับ Center Lock Airbag กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานนะครับ ซ้ายขวาพับไฟฟ้าครับ ได้หรูได้ทรงได้สภาพนะครับ ไม่ต้องไปแต่งไปเติมเองแล้วครับ เขาจัดมาให้เรียบร้อย จัดทรงลงล้อมาให้แล้วนะครับ ขับอย่างเดียวหรูหล่อได้เลยครับ คันนี้ต้อง เข้าไปดูรถตรวจสอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกนะครับ สำหรับใครที่กำลังเล็งหาเทียน่านะครับ คันนี้น่าสนใจนะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็ไปเช็ครถนะครับ เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ สำหรับรุ่นนี้ ลองเช็คข้อมูลในอินเทอร์เน็ต หรือไปสืบราคาดูก่อนก็ได้ครับ ว่าคันนี้ถูกหรือแพงเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆที่ปล่อยวางในตลาดนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ อยู่ที่ถนนพุทธสาครกระทุ่มแบนนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ สำหรับผมก็ชี้เป้าไว้ก่อนเลยครับ เนื่องจากว่าสวยทรงดีแล้วก็ราคาประมาณนี้ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วครับ ลองเช็คราคาดูก่อนได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็ค ก็จะทำให้พี่น้องมั่นใจขึ้นนะครับ ก็สวยสมบูรณ์เนียนตาครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วครับ ชอบหรือไม่